ผมชื่ออาจารย์จอมพลเมฆสุตนะครับ ผมเป็นสัตบุรุษวัดคอนเซปชันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมเป็น Interior Designer นะครับ บริษัท CHMD แล้วก็เป็นอาจารย์สอนสาขาสถาปัตยกรรมภายในนะครับ ที่ม.รังสิต แล้วก็เป็นอาจารย์สอนวิชาดีไซน์นะครับ ที่โรงเรียนพระฤทัยนนทบุรีครับผม เริ่มจากการที่เป็นนักสะสมก่อนนะครับ สะสมภาพ แล้วก็ ชอบชมงานดูงานนะครับ ตามงาน Exhibition ต่างๆ แล้วก็ได้ไปดูงานสีน้ำครับ แล้วก็เกิดความประทับใจ อยากลองที่จะ เรียนดูนะครับ เลยไปลงคอร์สเรียนครับ ตอนลงคอร์สเรียนนะครับ มันก็เกิดความรู้สึกประทับใจกับการวาดสีน้ำแน่นอน จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย อาจารย์ที่สอนเธอก็เลยแนะนำว่า สนใจที่จะประกวดหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนั้นประกวดเป็นของ IWS ที่อัลบาเนียนะครับ ซึ่งในระหว่างทางของการเรียนไปเนี่ย ตอนช่วงของการคิดคอนเซปต์งานประกวดนะครับ เขาก็แนะนำว่าให้เลือกหัวข้อที่ตัวเองรู้สึก รักและประทับใจแล้วก็ชอบอะไรก็ได้ที่ใกล้ตัว ผมนึกถึงอะไรไม่ออกเลยนอกจากรูปแม่พระ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราน่าจะวาดรูปแม่พระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เป็นแม่พระจากประเทศไทยน่าจะน่าสนใจดีหรือเปล่า อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับ ที่ผมได้วาดรูปแม่พระ ซึ่งพอได้วาดรูปภาพนั้นเป็นภาพแรกก็รู้สึกเหมือนได้รับพระพร พอวาดภาพนั้นภาพแรกครับ ก็ได้แสดงงานที่อัลบาเนียทันที ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นในฐานะที่เป็นผู้วาดด้วย แล้วก็ มันรู้สึกอิ่มใจอะครับ ที่เอ้ยเราได้ทำ สิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งได้สำเร็จครับผม ภาพที่ชอบที่สุดนะครับ น่าจะเป็นภาพแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูร์ดครับ เพราะว่าในระหว่างการวาดภาพ ในฐานะที่ผมก็เป็นมือใหม่ แล้วผมก็วาดภาพจากการเรียนรู้วาดไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ คือผมไม่ใช่เป็นศิลปินอาชีพ ผมวาดไปเรื่อยๆ แต่แม่พระเนี่ยเราไม่มีภาพที่เป็น ไม่มีรูปที่เป็นแม่พระองค์จริงให้เราได้วาดนะครับ เราก็ต้องดัดแปลงมาจากภาพถ่ายบ้าง แล้วผมก็วาดมาเรื่อยๆ ซึ่งในระยะทางของการวาดนะครับ ภาพที่ 20 กว่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาพที่ออกมาครับยังดูไม่ค่อยสง่างามเท่าไหร่ นะครับ ได้แต่ความหลากหลายกับจำนวน จนมีช่วงหนึ่งครับที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราควรจะ concentrate กับการวาด แล้วเราก็อยากวาดแม่พระให้ดูสง่างาม นะครับก็หยุดวาดไปสักพักหนึ่งประมาณ3เดือนนะครับ แล้วก็กลับมาวาดอีกครั้งหนึ่งพอวาดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ผมลองวาดรูปที่เรียบง่ายที่สุดและผมรักที่สุดนะครับก็เป็นองค์ประธานที่โบสถ์คอนเซปชันด้วยที่ผมเป็นสัตบุรุษอยู่ก็วาดแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูร์ด พอวาดออกมาแล้วรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละ ภาพแม่พระที่ผมต้องการ นี่แหละภาพเคารพที่ทุกคนเห็นแล้วคือเป็นแม่พระของเราที่เราจะต้องสวดมนต์ภาวนาแล้วไหว้กราบไหว้นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะประทับใจกับภาพนั้นมากนะครับผม อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นภาพแรกเป็นภาพแม่พระไทยนะครับพระแม่มารีสยาม ซึ่งตอนนี้ผมเอาภาพนี้มาทำเป็นลองทำเป็นรูปปั้นดูแล้ว ภาพนี้วาดน่าจะประมาณ5ปีที่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมได้เอาภาพนี้มาลองวาดใหม่เป็น reproduct ตัวเองนะครับอันนี้ก็จะ เป็นเวอร์ชันของ งานของปีปัจจุบันนี้นะครับเพิ่งจะวาดเสร็จไป ในส่วนของภาพอื่นๆที่เอาไปใช้งานก็คือภาพของดบุญอันตนแต่นี้เป็นภาพพริ้นท์นะครับภาพจริงเนี่ยต้นฉบับมอบให้คุณพ่อเจ้าวัดไปแล้วที่ฉลองวัดดบุญอันตนนะครับสำหรับภาพนี้อันนี้ก็เป็นภาพแม่พระ สายประคำนะครับอันนี้ก็นำไฟล์ไปมอบให้กับคุณพ่อเจ้าวัดนะครับ ก็ได้นำไปใช้งานอันนี้เป็นตัวจริงนะครับเป็นภาพแม่พระแห่งกัวดาลูเป้นะครับอันนี้แม่พระมหาทุกข์อันนี้ผลงานแรกๆเลยนะครับสำหรับการทำงาน ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพที่ ผมจะวาดให้หลากหลายนะครับเพื่อจะสะสมภาพพระองค์ให้มากที่สุดแต่ภาพหนึ่งในภาพที่ผมค่อนข้างที่จะชอบและก็รักที่สุดคือแม่รูปแม่พระองค์นี้ นี่ครับ แม่พระทรงประจักษ์ที่ลูร์ดนะครับสำหรับผมคิดว่าภาพนี้ดูสง่างามที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดสังเกตรูปภาพแม่พระของผมในแต่รูปเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูดีพระพักตร์พระของแม่พระครับจะคล้ายๆกันหมดเลยเพราะว่าผมไม่ได้อยากวาดภาพแม่พระให้เป็น เพียงแค่องค์พระที่เรากราบไหว้นะครับผมอยากให้แม่พระเป็นแม่ของเราซึ่งเราแบบ เราสัมผัสพระองค์ได้เรากอดได้เรารู้สึกว่าแม่พระใกล้ชิดเราเพราะฉะนั้นแม่พระในแต่ละภาพในแต่ละปางต่างๆครับเราแค่พระองค์แบบประจักษ์ในที่นี่แล้วก็เปลี่ยนชุดของพระองค์ไปแต่จริงๆแล้วใบหน้าและพระพักตร์พระองค์อ่ะเป็นแม่เราที่คล้ายๆกันไปหมดของทุกที่ครับผม ตอนนี้สีน้ำที่ผมวาดทั้งหมด ส่วนใหญ่ผมจะวาดแม่พระทั้งหมดนะครับก็ ตอนนี้น่าจะประมาณ70ภาพก็ตั้งใจว่าจะวาดให้ได้100ภาพเพราะว่าภาพแม่พระ จะเรียกว่าในแต่ละภาคหรือในแต่ละปางของพระองค์นะครับมีมากมายไปหมดไม่ว่าจะเป็นแม่พระประจักษ์หรือว่าประวัติของพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นผมพยายามจะรวบรวมให้ได้มากที่สุดด้วย ฝีแปลงของคนคนหนึ่งผมก็ไม่กล้าใช้คำว่าศิลปินกับตัวเองนะครับ ก็ถ้าสมมติมีคนคนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคริสตชนไทย ฝีแปลงเดียวรวบรวมภาพแม่พระทั้งหมดได้ผมว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นการดีนะครับ แล้วก็ในขณะระหว่างทางของการวาดไปเนี่ย ได้นำภาพไปใช้ประโยชน์นะครับ กับหลายๆท่านหรือหลายๆองค์กรก็จะมีความสุขมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ บางงานเนี่ยได้ไปใช้เป็น ปฏิทินอย่างแม่พระยุคใหม่ก็นำภาพไปใช้ปฏิทินหรือว่า ปฏิทินนะครับของวัดพระมหาไถ่ ก็มีอีกงานหนึ่งนะครับที่ ได้รับมอบหมายนำภาพแม่พระไทยนะครับที่นำไปเป็นของที่ระลึกในงานกาล่าดินเนอร์ครับฉลองครบรอบ30 ปีของชมรมนักธุรกิจและผู้บริหาร Catholic นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วยครับผม ผมว่าทุกคนผูกพันกับแม่พระครับ แล้วก็ได้รับพระพรจากแม่พระทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราผูกพันตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กที่พ่อแม่เราพาเราเข้าวัดใช่ไหมครับ เรียนคำสอนอะไรแล้วแต่ แล้วเราก็มักจะรักพระครับในช่วงเวลาของความทุกข์ ผมว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยเราตื่นเต้นเราต้องการที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ครับ เราสวดมนต์ภาวนาเสมอ แล้วผมก็มั่นใจว่าทุกคนได้รับพระพรด้วย แล้วก็ผ่านจุดที่เลวร้ายนั้นไปได้เสมอครับ แต่ในประสบการณ์ของผมในทางกลับกันนะครับ เราสัมผัสแม่พระเรารักแม่พระจากความทุกข์แล้วเราได้รับการบรรเทา แต่ในระหว่างที่ผมวาดสีน้ำเนี่ยผมรู้สึกผมมีความสุขผมไม่จำเป็นต้องมีความทุกข์แล้วผมต้องสวดภาวนา ผมมีความสุขในระหว่างที่ผมสวดภาวนาแล้วก็ระบายสีไปด้วยรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้มันดีที่สุดนะครับกับการที่เราได้สื่อสารกับเราที่เราได้ สนทนาได้พูดได้ถามพระองค์โดยผ่านความสุข ในมุมมองของผมผมว่าประสบการณ์นี้มันดีที่สุดมันรวมถึงการไปวัดด้วยครับ หลังจากนั้นเนี่ยการไปวัดในแต่ละของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการทำพิธีกรรม เหมือนผมได้เข้าไปคุยกับพระนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นความสุขที่เราได้สัมผัสพระองค์นะครับ